ผัดหมี่เหลืองนะคะ ใส่ไข่ขาวเนาะ เพราะว่าปีนี้พี่อ้อย กึ่งๆนะคะ เพราะว่ากินทั้งเจด้วยกินทั้งไข่ด้วยก็มันก็ไม่เรียกว่าเจอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าพี่อ้อยก็ยังทำอาหารเจกินนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็ยังต้องทานไข่ขาวด้วย ถั่วลิสงป่นนะคะ พี่อ้อยจะใส่ถุงแล้วทุบนะคะ จะไม่ใส่ครกตำเนาะ เพราะว่าเราจะต้องไปล้างครกอีกใช่ไหมพี่อ้อยทำแบบนี้พี่อ้อยไม่ต้องล้างครก พริกป่นค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ที่เห็นเป็นขวดเล็กๆ อันนี้คือน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ พี่อ้อยซื้อเป็นแบบซองใหญ่ๆเนาะ แล้วก็มาเทใส่ มาทานด้วยกันค่ะ ผัดหมี่เหลืองนะคะ ใส่ไข่ขาว ใส่กระหล่ำนะคะ จานนี้ของพี่อ้อยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ